เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมซึ่งอันนี้ผมนะจะเป็นคลิปการแข่งขันนะผมนะในรายการของ Free Fire ของเรานั่นเองนะผมที่ว่าเราลงไปนะครับผมก็ชิงเงินรางวัล 270,000 บาทนะผมทุกคนซึ่งเราก็พาทุกคนมาดูว่าเฮ้ยแบบผมจะเอาคลิปที่ว่าเราได้แชมป์มาคลิปที่ว่าเราไม่ค่อยได้แชมป์มันไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยเราจะไม่เอามานะก็ยังมีให้น้องๆได้ดูกันผมก็เราอยากให้น้องๆเนี่ยดูการเดินเกมนะผมซึ่งบอกก่อนนะพวกผมเนี่ยไม่ใช่นักแข่งนะพวกผมเป็นแค่สตรีมเมอร์เรามาเล่นกันนะครับผมนะก็คือแบบการคิดการอะไรเราแบบเน้นเฮฮากันนะผมแล้วเราอยากพาทุกคนมาดูบรรยากาศการแข่งขันของเรากันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมทุกคนครับโอเคอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมก่อนอื่นมีอะไรอัปเดตบ้างเรามาดูก่อนนะครับผมนี่เลยผมปิดฉากภารกิจรับรางวัลฟรีนะผมวันที่3ถึงที่4นะครับผมก็มีชุดผู้หญิงนะผมที่ว่าเรารับกันไปนะผมนะวันที่4ถึง14ธันวาก็มีร่มชูชีพนะผมแล้วก็ login นะผมนะรับในส่วนแอร์บอร์ดวันที่11ก็ไปอีกนะผมภารกิจยึดเกาะลับนะผมเขา skin รถอีกแล้วก็มีภารกิจให้เราทำเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายน้องๆสามารถเข้ามาทำได้ตามวันนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะผมนี่ผมว่านะสำหรับใครที่ว่าไม่ค่อยได้เล่นอย่าลืมเข้ามา login ในครบ5วันรับกระเป๋านี่ไปเลยผมนะเป็นกระเป๋าทรชนใหม่นะผมนะสุดเท่ไปเลยนะครับผมทุกนะก็มีรางวัลแต่1วัน3วัน5วันนั่นเองวันนี้ถึงวันที่13ธันวาคมนะครับผมโอเคเรามาดูคลิปการแข่งขันกันเลย
แต่ยากนะด่านเนี้ย
ยาก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ยากไม่ยากไม่มีคำว่ายากสำหรับพวกเรา
ไม่มีคำว่ายากครับผมนายนี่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 เลือกที่โดดนายนี่
ไม่เธอเข้าใจรัก
นายนี่เลือกที่โดดครับต้องให้ดวงนายนี่นายให้
เดี๋ยวผมเลือกเอง
พอเดี๋ยวค่อยอ่านเม้นเดี๋ยวค่อยอ่านเม้น
ดวงนายนี่
เฮ้ยทุกคนเงียบทุกคนเงียบเงียบเงียบ
ลง ไอ้นายอย่านะลงกันไม่เอานะ
เอาลงที่คิดว่าจะไม่มีคนอ่ะอุ้ย
นี่นะ
โอเคโดดโดด
เฮ้ย
อีกของไม่หลับไอ้เหี้ย
นายนี่
เอาไหมมีใครเอา
เฮ้ย
อะไรนะ
น้ำส้มไหม
ไปไอ้ดรอปเลยปะ
น้ำส้ม
อะไรนะก็
น้ำส้มเอาไหม
อะไรน้ำส้ม
มันพูดไปทั่วพี่
สเปซไง
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
มึงหาเล่นเลยขวดแล้วนะกูว่างงอะไรน้ำส้มมึงทาแป๊ดเนี่ยนะ
ว่าอะไรวะนะ เออ
กูเล่น MP ดีกว่ากูไม่ไหวแล้วกูคาใจป่ะ ไอ้เหี้ยวิน
แต่ผมว่าตอนนี้ผมว่าผมมาว่ะทีมผมมาแน่ยังไงก็มา
เย็ด แต่มึงต้องหาคาคอยกูกระบอกหนึ่งอ่ะแม่งเล่นไม่
ทีมผม
ลูกคิดว่าไงถ้าผมเป็นวินเซนโซอะ
ได้
อ้าวพี่ฟุกก็เจอกระบอกหนึ่งไม่ใช่หรออันนั้น
ไม่
มีใครมีคอยอีก
ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ยมาเอาสิ
เราของฟูแล้วนี่
ไม่มีที่อ่านวงไหมอยากได้ที่อ่านวงอ่ะ
ไม่ตอนนี้ขาดไอวอลพี่
เออ
ใช่เหรอ
ก็กูให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงมีกี่ลูกแต่มึงไปแลก
ดีครับผมสวัสดีครับ
ฮะ
มึงมีกี่ลูก
ต้องดูวงต้องไปเอาวงละ
มีสองลูกเพื่อน
อะไรเนี่ยมึงไปแลกมาได้สาม
กูไปแลกมึงบอกให้กูเล่นลูกซองกูก็แลกลูกซองมาเลย
เกมมียศห้าถึงเวลาผ่านไปแค่ไหนก็มีแต่ยศ
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เออกูมี3ลูกเองดิ2ลูกก็พอ
เออต้องไฟให้ชนะเว้ยถึงจะอิ่ม
ผมอยากให้ยาโคตรเยอะอะตอนเนี้ย
พี่ก้าเคยเล่นวันช็อตบ้างป่ะสักครั้งหนึ่งพี่ก้าเคยป่ะ
ไม่ครับเอ้
แบบสร้างห้องหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
ยมีคน
ไม่เคย
ซ้าย
เฮ้ยสวยได้
ลงมาลงมาลงมา
ขวา
สวยได้
ป้อม
ลงมา
ป้อม
รอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้ยผมปาระเบิดได้นะถ้าผมดันอ่ะ
มึงดันนี่กูล็อกให้
ป้อมตายป้อมตายป้อม
น็อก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 
สวย ไอ้นายกูซ้ำไอ้นายกูซ้ำ
สวย
สวยสวยเอาต้องเอาอยู่ไหนอยู่ไหนอีก
มีที่มัน
ฟังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันตัวเดียว
ที่อยู่ข้างในไม่ต้องรีบเข้าอย่าดัน
มันเกี่ยวไว้ตัวเดียวมันเกี่ยวไว้ตัวเดียวแค่นั้นเอง
ใช่ แสดงมันต้องอยู่ในเมืองเว้ย
มันอยู่บ้านหลังนี้เดี๋ยวกู mark ให้เดี๋ยวกู mark ให้มันอยู่บ้านหลังนี้
เออ
พบศัตรูแล้ว
มันอยู่บ้านหลังนี้กูเห็นแล้ว
โอเคโอเคล็อกไว้เดี๋ยวผมขึ้นป้อมก่อน
อ่ะพี่ล็อกให้มึงเดินเลย
ไม่คิดก่อนจะเล่นทางไหนบอกผมก่อน
มันเล่นยาก
โก้มึงฟังมึงอย่าวิ่งไป
เดี๋ยวมันก็ต้องเข้ากลางอ่ะ
โก้มึงฟังกูนะโก้มึงเล่นตรงนี้
มึงอย่าเพิ่งวิ่งไป
อ่า
ก่อนแล้วเราค่อยเล่นแค่ขอบน้ำพออย่าเข้าในโซนบ้านให้นายมันโคบมึงได้ด้วย
ได้
โน่นกูเห็นละโก้มึงเห็นปะโก้
ตรงไหนตรงไหน ในบ้านเหรอ
น็อกไอ้จัด
ตรงไหนพี่
กูเดินนะกูเดินนะ
N
กูเดิน
N
อย่าน็อกอย่า น็อกอินดับอย่าน็อก
N W N N N W N W ไหว
แข่งไว้แข่งไว้
พี่ไหวชิวไหวชิว
โอเค มันเปิดโดนมันเปิดโดนเปิดโดนยิงโดนได้ไหมใครมีไอ้กระสุนเยอะยิงโดนได้ไหม
เฮ้ยกูอ้อมข้างบ้านได้ปะถ้ากูอยากอ้อมอ่ะ
มองไม่เห็นโดนไหวสัตว์เอานี่ไง
ไม่ต้องเข้าก็ได้รอก่อนก็ได้ร้อนเดินไป
รอแต่นี่มันนึกอะไรกลางลานไอ้โก้กลางลานอะเดินไปแล้ว
ไอ้นายมันไปชุบ
มันไปชุบว่ะ
เห็นได้ตัวชุบแล้วตัวชุบจะตายตัวชุบจะตาย
เดินโก้เดินโก้เดินกล้องเดินแล้ว
ตัวชุบตาย
มันข้าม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 
ไอ้นายกูไปช่วยมึงนาย
ตัวชุบไม่ต้อง
ไอ้หลังเข้ามันข้าม
มาตัวชุบตายไปแล้ว
เจ็บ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 ข้างในเจ็บข้างในเจ็บในบ้านอะข้างหน้ามึงอะบ้านเขียวอะ
ไปแล้ว
บ้านเขียวเอาเลยบ้านเขียวนะมึงลุมเลยลุมเลย
อ๋อเห็น
ขอสองคน
หมดไอ้เหี้ย
หม
มาดิ
หมดที่ปะ
ดไอ้นายยิงหมดละ
สวย
เหี้ย
แล้วมันคิดยังไงมันเดินให้พวกเรายิงฟรีไว้โก้
เขาจะมาชุบ
ผมยิงโดนไป 30 อ่ะ
เขาจะไปชุบ
พี่เขาจะมาชุบพี่
ไม่มันจะไปชุบแต่มันเดินสเปะสปะมากเลยนะเว้ยมึงต้องเห็นน่ะ
ฟังนะพี่ฟังพี่รีบโกยของเลยรีบไปโคตรร้อนเมื่อกี้
อยากได้ที่อ่านวงว่ะ
ต้องเดินขวาโก้ก็ต้องเดินขวาทางโซนบ้านน่ะ
ไปพี่
ไป
เข้าเมืองมันเสี่ยงไปอ่ะ
โก้ออกขวาขึ้นบ้านบนเล่นบ้านสามหลังปะ
ใช่
ประชาฟุกมาละ
ใช่ใช่ใช่
ไอโก้
ช่วงนี้
ใช่
บ้านนี้น่าเล่นปะโก้มึงตอบกูทีแต่มันโดนหลายทางนะแต่ขึ้นมามันโดนหลายทางเหมือนกัน
อยากเห็นมอไซค์ ไมออโต้พี่จัดไป
ไม่
ได้ไมออโต้
มารอทางนี้ก่อนเราต้องดูวงก่อนเว้ยเนี่ยไปเรื่อยก่อน
ขวา
เราไม่รู้วงไปทางไหนเว้ย
เชี่ยโคตร
ผมว่าทาง
เฮ้ย
มัน
ขวาน่าจะมีตัวมา
เราต้องหาไอ้ที่อ่านวงอ่ะ
ใช่ประเด็นเนี้ย เราจำไม่ได้เหมือนมีที่อันวงอยู่นะ
อย่าวิ่งโล่งเว้ยอย่าวิ่งโล่งเว้ยหาหินหาอะไร
ใช่ ใช้เนินเฮ้ยข้างหน้ามีเห็ดนะเห็ดใหญ่ไปเก็บได้นะ เวลาชาร์จได้เปรียบอยู่เห็ดเนี่ยสองกองเห็ดใหญ่ไหนปะ
มีคนฟาร์มอยู่
พี่ระวังหมู่บ้านขวาด้วย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ไม่มีคนฟาร์มต้องขึ้นว่ะพี่ไปขึ้นปะต้องขึ้นเดี๋ยวผม survey ให้
มีฟาร์มาสเอ็กนะ ต้องขึ้นต้องขึ้น
นี่มี 63 63 63
ฟาร์มาเอ็ก
โอเค
ฟาร์มาเอ็กแม่งแรงจริง
โก้ถ้าจะขึ้นรีบขึ้น
ฟาร์มาสเอ็กแรง
เฮ้ยมีว่ะด้านบนมี
ฮะ
ตรงไหนนะโก้ตรงไหนมีขอ
ออกซ้ายด้านบนตรงติ๊กตรงติ๊กเลยตรงติ๊กเลยตรงติ๊กเลย
mark หน่อย ตรงติ๊กมีเหรอโห
ออกซ้ายออกซ้ายไปออกซ้ายออกซ้ายดีกว่าปะ
หรือว่าเราจะไปทางเนี่ยที่พี่ mark อะ
จะแย่งป่ะจะไม่แย่งใช่ไหมออกซ้ายดีกว่าออกซ้ายไม่แย่งไม่แย่งไม่แย่ง
ออกซ้ายก็ออกซ้ายออกซ้ายมันเข้าขวาไม่ได้ว่ะ
อัพเกาะเนี่ยใครจะอัพเกาะเปล่า
ไม่อัพไม่อัพ
บอกใครไม่ครบ
ขึ้นไปน่าจะเจอเลยอะด้านบนนู่นอะเพราะว่าผมเห็นอยู่
ต้องอ้อมซ้ายไม่เราไม่จำเป็นเข้ากลางวงได้เราก็ค่อยไต่ไปเลยก็ได้งั้นอะเกมเนี้ย
คนดูครับขอไปเล่นบ้านพวกนี้ป่ะโก้เนี่ยโก้พวกเนี่ยทิ้งไว้สอง
เทพเลยเนี่ย
ใช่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 
ที่อ่ะ
ไอโก้อย่าเดินห่าง
แบ่งกันสองคนแบ่งกันสองคนอ่ะ
อย่าเดินห่างมากนะโก้เดี๋ยวมึง
โก้
ใครไม่มีไอวอลว่าง
จะน็อก พี่มีสองลูก
ทิ้งสไนไว้กับแอคแท็กเกอร์คนหนึ่งแล้วก็เล่นคนหนึ่งเว้ย
เอาไหม ผมว่าต้องใช้อ่ะบิก้าหันมาดิข้างหลังอ่ะ
เอาโอเค
สองลูกไม่น่าไหวหรอกพี่ถ้ามันเจาะ
เฮ้ยครบหน่อยได้ป่ะจะไปตรงตู้ครบหน่อย
ได้เป็นหนึ่งนาย มา
เฮ้ยมีบ้านที่เราเก็บไปหมดบ้านที่เราเก็บไปหมดฟังกูบ้านที่เราเคลียร์หมดมี
โอเค
ดักเลย
ตี้หนึ่ง
ดักมัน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 
ดักเลย
ดัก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 บ้าน
มึงดักให้ดีนะถ้าเราดักพลาดปุ๊บมันเข้าได้นะ
โอเคพี่
พี่ขึ้นมาบ้านนึง
มันจะออกนะมันจะออกนะ
ออกฝั่งไหน
มันอยู่ในบ้านตอนนี้มันอยู่ในบ้านผม
โอเค
ไม่ชัวร์
พี่ดูอยู่ มันน่าจะลงใต้เนินอ่ะไออินดาไปดูขวาสุดดิขวาสุดอ่ะมันจะต้องวิ่งขวาสุดแต่มันไปใต้เนินอ่ะมันไปทางที่เราเอ้ยแล้วอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ซ้ายมันจะออกซ้าย
ผมดูอยู่พี่
มันออกทางซ้ายโก้รอ
รอเลย
ออกซ้ายเหรอ
ใช่
ใช่ออกแล้วสามตัว
ออกซ้ายแล้ว
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
สามตัว สามตัวพี่ยิงนะ
ฮะ
ไหนวะผมยังไม่เห็นเลย
พี่ยิงเลยนะ
อย่าพึ่งมาสามตัว ดักหน่อยดักหน่อยดักหน่อย
ข้างไหนวะ
นี่
มันไปทาง
นี่
หน้ากู
ด้านนี้
ซ้ายนี่
ตรงคำว่าเบฟอนอะไอเชี่ยมวง
อ๋อ
น่ะพี่ mark เห็นปะที่พี่
มา
mark อ่ะเห็นปะ
โอเคเห็นละเห็นละ
วงมาไอ้เหี้ยมาทำไมวะ
มันไม่ดัก ขอบวงดักขอบวงไว้ น่ะดักขอบวงไว้
มันออกซ้ายมัน
อยู่ตรงไหนอ๋อเห็นละ
โน่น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 
มัน
ออกซ้าย
โอเค
โน่นโน่นมันไปโน่น
ไปไกลว่ะ มันไปนู่นว่ะ
ไม่ตามไม่ตามปล่อยแม่งเลย
ไป
ไม่แต่พี่กล้าถ้าเราเนียนขึ้นด้านบนไปก่อนก็ชิวนะ
เลย
ใช่ขึ้นซ้ายบน
ชิวนี่ไงไปเลย
เพราะว่าถ้ามันอ้อมไปทางนั้นมันโดนที่ด้านบนนู้นนะ
อยู่ตรงนี้ก่อนได้ไม่อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้โก้มันไป
อยากได้บ้านหน้านี้วะ
ก็อยู่นี้ก่อนได้โก้มึงเห็นไอ้นี่ป้าเสาเหลืองอะเขาชอบเล่นกัน
ไม่ได้แล้ว อยู่ตรงนี้ก่อนไม่ต้องรีบเรารอข้างหลังก่อน
เสาเหลืองขวาเนี่ยพี่ก้าเขาชอบ
ไม่
เนี่ยเสา
โอเค
พี่ก้า
เล่นกันนะมั้ย
เหลืองอะนะ
ไม่เรารอข้างหลังก่อนโก้ใจเย็น
ใช่
ไม่ด้านหน้ามีรถพังไงนายด้านหน้ามีรถพัง
เออรู้อยู่
พวกมึงอย่าไปสูงนะอย่าไปสูงนะรอดักข้างหลังก่อน
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
เราดักหลังก่อนนั่งไปก่อนนั่งนี้ก่อนก็ได้นี่อยู่สบาย
ตั้งนี้ก่อนก็ได้
ใช่อยู่นี่ก่อนเรารอดูวงก่อนเผื่อวงใกล้เราไม่ต้องมูฟไกลเว้ย
โอ้โหออกขวาชิดเลยพี่ต้องเจอกับไอ้ตี้เฮี้ยนั่น
ไม่ออกซ้ายดิ
ออกซ้ายดีกว่าดิขวามันแน่นนะเมื่อกี้ขวาเราเจอสองตี้แล้วนะอย่างน้อยที่มันดักกันอยู่
เอารอเอา แต่ซ้ายมีรถพังไง
รถพังก็ไม่เป็นไม่มีคนทั้งหน่อยเฮ้ยมีคนเรียกดอกข้างหน้า
โคดู เนี่ยตรงเนี้ยเขาชอบเล่นกันไว้โก้
ด้านบนปะด้านบน
ข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงเลย
ไอ้โก้
ตรง
ด้านบนปะ
อยู่ตรงนี้
นี้เล่นได้นะตรงเนี้ย
ไม่พี่ฟุกลืมไปไม่ได้พี่วงนี้มันจะโดนหลายทาง
ค่อยๆขยับไปดิ
ต้องค่อยอย่าไปต้องรีบเข้าเว้ยไม่ใช่ค่อย
ไปเล่นใต้
ใจเย็นเพื่อน
ๆมึงยิ่งมึงช้ามึงช้ามึงยิ่งกบนะเว้ยโก้
พี่ก้าไม่อยู่เดี๋ยวพี่ก้า
เนี่ยเข้าซอกกลาง
พี่ก้า
ไม่อยู่
เข้าซอก
พี่ก้ามา
ก็ใจเย็นก็กูสไนก็โคบหลังไง กูรอเคลียร์หลังให้ละเอียดละเอียดเลยไม่มีใครตาม
ไป อย่าเล่นหมดด้วยอย่าเล่นหมดแบ่งเล่นดีกว่า
ไม่จริงๆไปเล่นเข่าข้างหน้าดีกว่านะเนี่ยฝั่งนู้นอ่ะไปขึ้นอ่ะ
ไปได้ ไปด้วยกันไปก็ไปด้วยกัน
ไปก็ไปด้วยกันเลย
ฝั่งโน้นเหรอ
เออตรงนี้เรา
เนี่ยซ้ายมือซ้ายมือ
โดนยิงฟรีนะเราเล่นข้างหลังอ่ะเราปิดเนินเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
นายบ้านกลางมีปะนายบ้านกลางซ้ายมือมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูลองขึ้นก่อนโก้อย่าเพิ่ง
ไม่โก้ขึ้นข้างหลังไม่ดีกว่าเหรอขึ้นนี้ขึ้นกลางเลยนะ
ไปดิพี่ปะ
ไอ้โก้โก้ปีนขึ้นนี่ได้นะโก้
ไม่เนี่ยเราขึ้นที่พี่ mark
เฮ้ยบ้านไปบ้านบ้านไปบ้านบ้านอุ้ยตรงนี้มี
ตรงเนี้ยที่พี่ mark เนี่ยนี่ขึ้นที่พี่ mark ดีกว่า
ข้างบนมี
ไงมีนาย
ไม่เห็นที่พี่ mark ปะ
มันต้องมีอยู่แล้ว
ที่มาทางเนี้ย มาทางเนี้ย
ไปพี่
ไอ้โก้บ้านแม่งเลย
มันต้องมี
มีคนยิงรถพังมีคนยิงรถพัง
มาดิ
จะบ้านไหมสรุป
ไม่เอาทำไมอ่ะ
ตรงนี้นึกมาฝั่งนี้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 เล่นฝั่งนี้ดีกว่า
ไม่เอา
กูถอยกลับแล้วกูถอยกลับแล้ว
ข้างหลังเนี่ยนายข้างหลังเนี่ยรอดเลย
เอออยู่นี้อยู่นี้แหละ
วิ่งกลับอยู่พี่ผมโดนดักว่ะ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวกูล็อกให้มา
เอามึงวิ่งมาดิ
ส่องให้หน่อยส่องให้หน่อยส่องให้
มึงวิ่งมา
ส่อง
หน่อย
เออมึงวิ่งมามึงวิ่งมากูเห็นละ
อยู่ส่องอยู่ส่องอยู่
กดไว้กดให้หน่อย
เออกดอยู่กดอยู่ไปเลยมาเลยชิวชิ
ไหนวะ กดอยู่กดอยู่
ทนายทนายกดให้หน่อย
วชิว
เจ็บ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 มาก
ไม่ต้องเอาน้อง
อย่าน็
ขวายิง
เฮ้ยพี่ก้า
อกอย่าน็อก
ชุบพี่ก้าชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่อีดับคานมา
เฮ้ยมันไม่ตายวะมันบั๊กเหรอ
คานไปอีดับคานไปคานไป
ผมตั้งไง
อย่าน็อกดิพี่
ผมตั้งไงผมตั้งไง
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาหลบได้หลบได้เข้ามา
แล้ว ผมมีโอ้โหเกาะกูหายเลย
โอ้โห
เฮ้ยวงสวยนี่เนี่ยมาเลยลูก
เชี่ย
ใช่ใช่ใช่ใจเย็นใจเย็นขอเติมยาก่อน
โก้ระวังมีตัวตายโก้
เออ
ใจเย็นนะกูเติมยาก่อนแป๊บนึง
เกาะหายเลยเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนแป๊บนึงใจเย็นๆ
ระวัง ระวังซ้ายล่างไอ้นายไปเช็คซ้ายล่างก่อนเลยไอ้นายเช็คซ้ายล่างก่อนเลยมัน
ข้างล่างข้างล่าง
ไอ้โก้เช็คซ้ายล่างก่อนดีกว่ามีแน่
มีตัวแน่เฮ้ยมีข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี
พี่ก้าบ้านล่างไม่มีบ้านล่างไม่มีบ้านหน้าผมไม่มีเอาไหมในวงด้วย
เอาดิจะเอาก็เอาจะเอาก็เอา
มาดิ มาดิมาดิพี่มาดิ
เจ้าเอาเลย
พี่ไปเลยผมดักก่อน
แต่มึงต้องรับที่ขวานะถ้าอยู่นั้นเพราะที่ขวาที่ยิงไอ้นายเมื่อกี้จะลงมาตรงบ้านนั้นน่ะ
ไม่มีที่เล่นแล้วพี่ไม่มีที่เล่นเชื่อผมดิ
นั่นแหละหมายถึงว่ามึงต้องรอรับที่มันเฉยๆ
ใช่ใช่มา
หัน ไปรับมันพี่ดูอยู่เฮ้ยมีคนดีดมามีคนดีดมา
เข้ามาเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตรงไหนพี่
ตัวนี้จะน็อกตัวนี้จะ
มันชุบได้ชุบได้
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น็อกหนึ่งสวยสามไม่อยู่สามไม่อยู่ สามไม่อยู่สามไม่อยู่
ก็มาดิแดงเถือกอ่ะก็มาดิ
ต้องฟังกูใต้เสาเหลืองมีตัวใต้เสาเหลืองมีตัวล็อกได้ไหม
หลังไอ้บอ
ไอ้ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงตาย
มานี่ดิ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ข้ามมาดิดูขวาให้อยู่
น็อกเจ็บมาก
เสาเหลืองตาย
ข้ามมาข้ามมาข้ามมาครับผม
ข้ามอยู่ข้ามอยู่มันน็อกไปสองแล้วเมื่อกี้แต่มันชุบมันได้ว่ะข้างบนน่ะ
สวยดิ เอา
ตัดมาได้
ไอ้โก้
ของ
มากสุด
ข้างบนยังไงก็ต้องโดดลง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่กูลากแม่งเลย
รอมึงรอตรงนี้เลยเดี๋ยวกูรอ standby กับนายให้ไอ้อินดับไปช่วยโก้ได้ปะ
พี่ก้า AW
อินดับไปช่วยโก้ได้ปะ
เออไปอยู่ไปอยู่
ผมชิวผมชิวผมชิว
ไปช่วยโก้นะมึงดูฝั่งนั้นนะกูดูไอ้นายอยู่
รอฝั่งนี้รอค่อยๆดันเข้าวงพวกพี่ยอมโดนวงกินแล้วกดให้พวกผมเลยถ้าผมเข้า
โอเคมึงต้องเข้าให้ได้นะกูกับนายกดให้
ชิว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 
ไอ้นายล็อกให้หน่อยพี่จะเปลี่ยนตำแหน่งนายล็อกหน่อยนะ
โอ้ ได้พี่ผมไม่จุดหมดนะผมล็อกได้แค่จุดเดียว
โอเคโอเคพี่เปลี่ยนแล้วเสร็จละ
ไอ้บอลโคตรเยอะ
กูโดนขวายิงกูลงมาหน่อยดีกว่า
พี่บุ๊กในบ้านมีปะเล่นในบ้านไปดูไปเลย
ไม่มีไม่มีกูเล่นในบ้านเอง
เต็นท์มี ผมไอ้บอลหลอกให้มันจะไม่กล้า
อุ้ยไอโก้
เฮ้ย
โอ้
โก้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 
ชุบได้ปะชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
ชุบได้ชุบได้ชุบได้มันฟาร์มาเอ็กฟันฟาร์มาเอ็กเหมือนกัน
อย่าวัดสุดพี่อย่าวัดสุด
เดี๋ยว
เจ็บเจ็บเจ็บไอโก้เจ็บข้างบนอ่ะข้างบนเนินอ่ะไอ้นายระวัง
แล้วก็พี่ก้ากด
ไอ้นายอินดับจะออกมา
นายอย่าน็อกนะนาย นายอย่าน็อกนะ
ไม่น็อกไม่น็อกถืออยู่ถืออยู่ ล็อกแค่ไหนได้ว่าต้องวิ่ง
เจ็บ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 ขวาเจ็บ
ก็ล็อกแค่ไหน
น็อกข้างบน
ข้างบนตายข้างบนตาย
ขวาน็อกขวาน็อก ขวาน็อก
ข้างบนตายข้างบนตายข้างบนตาย
โอ้กูโดนโอ้โหเชี่ยชิดกูไม่ได้ป่ะยาหมดไอ้เชี่ยยาหมดแล้ว
ไม่เป็นไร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 
ปันไม่ทันหยุดอยู่ใต้นี้ใต้นี้โอ้โหถ้าใต้นี้เล่นได้ชิวเลย
โอ้โคตรเจ็บ
ไปดูกูเรียก
เอาระเบิดมาดิพี่
รอใจเย็น
เฮ้ย
ใครมีระเบิดบ้าง
ไอ้ด
กูมี
อบระวังระเบิด
ระเบิด พี่ก้าระเบิด
อินดับดับลงไอ้ดอกพี่นะพี่เรียกไอ้ดอกไว้ไอ้โก้โก้โก้พี่มีระเบิดสองลูกมานี่
มา
อันนี้ปาไปกูไม่มีระเบิดไกลไอ้โก้ระวังไอ้ดอกอย่าโดนไอ้ดอกนะ
พี่บุ๊กใจเย็นนะพี่บุ๊กใจเย็นนะพี่บุ๊กเล่นลงมาหน่อยพี่บุ๊ก
อย่าโดนไอ้ดอกนะ
สายพี่บุ๊กสายเสียง
แป๊บนึงมันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้
ข้างล่าง
กูไม่มี
โทษพี่ เอาที่หนึ่งนะใจเย็นใจเย็นทำดีมาตลอด เฮ้ยตัวพี่
เจ็บเจ็บขวา
เจ็บหนัก
โห
เจ็บมากขวาเจ็บมากพี่
เจ็บ
ขวาเจ็บมาก
พี่บุ๊กขึ้นเล่นแทนได้ปะ
พี่ก้าขวา
โอเค
ระวังนะ เฮ้ยได้ฟรีพี่บุ๊กฟรี
เจ็บเจ็บน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไป
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาดิเข้าวง
ตัวท้าย ตัวท้ายพี่บุ๊ก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มาดิ
ตาย
มาดิก็มาดิครับมาดิ
มาดิ
คนดูขออภัยสำหรับคำหยาบครับ
มาดิ
วู
ขออภัย้เลย
โอ้คิวโคตรเยอะไอ้เหี้ย
บอกเลย
11อ่ะไอ้สัตว์มาดิ
โคตรเอาอ่ะตีเราอะ
12 ตัว12 ตัว
ไอ้เชี่ยโก้โคตรมาเพื่อน คนดูขอไลค์เลย
ฟังอินเกมฟังอินเกมเดี๋ยวอินเกมเอง
ขอไลค์เลยขอไลค์เลย
อีกเกมอีกเกม
ฟังกูนะกูได้เล่นมันเนี่ยกูได้
ก็จบลงไปแล้วนะผมนะสำหรับการแข่งขันของเรานะผมบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเราเลือกการเดินเกมได้ดีนะผมนะยิ่งตอนตัดเขาเราอ้อมมาพอดีแล้วมาเข้าจังหวะดีผมบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยเขาเล่นดีนะน้องๆทุกคนเลยที่อยู่ในทีมผมว่าจะเป็น KJ Indap ไนนี่นะผมนะคือเขาเล่นชาร์จได้คือแบบเราให้เขานำปุ๊บเขาเล่นไม่พลาดนึกออกไหมแต่เราคอยโคบคอยตัดเลือดให้เขาได้ค่อนข้างจะดีด้วยนะผมก็คือเราเป็นหน่วย support ให้เขาเนี่ยผมนะเราก็เล่นได้ดีแล้วน้องคนที่ชาร์จเนี่ยก็เล่นได้ดีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าทีมเวิร์กผมทุกคนครับก่อนหน้านี้เราก็เล่นกันแบบไม่ได้รวมทีมกันใช่ไหมเล่นน้องๆเราโอ้โหเล่นกันโอ้โหโคตรเละเทะเลยแต่รอบนี้เราสามารถแบบเอาแชมป์มาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปพิก้าด้วยขอบคุณครับผมไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบาย